ในขณะที่พี่ๆทั้ง 3 คนนะคะ ออกมาสนุกสนานกับหิมะแรกที่เกาหลีกันยกใหญ่ ดูไปดูมาก็เหมือนเด็กน้อยวัย 5 ขวบจริงๆเลยนะคะ ต่างกระโดดโลดเต้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวเชียวสำหรับน้องแชงแล้วก็น้องเจนนี่ ส่วนพี่ซูนะคะก็ได้มาอัพภาพหิมะกำลังตกหนักลงทาง IG อีกด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันคือหิมะแรกแห่งปีของเกาหลีหรือเปล่า แต่ใดๆเนี่ยดูเหมือนว่าลูกสาวของพวกเรานะคะ ยังนิ่งอยู่เลยนะคะทุกคนยังไม่ได้มีการอัปเดตภาพเล่นหิมะแต่อย่างใด ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ต่างเริ่มเรียกร้องกันยกใหญ่แล้วค่ะ ว่า LISA where are you LISA หนูอยู่ที่ไหนคะลูก พี่ๆเขากระโดดโลดเต้นอัดคลิปโพสต์ภาพลง IG กันยกใหญ่แล้ว ซึ่งข้อสันนิษฐานของแอดนะคะ ก็พอจะคาดเดาเล่นๆได้ 3 เหตุผลนั่นแหละค่ะ เหตุผลแรกเลยก็คือน้อง LISA อาจจะเป็นคนถ่ายให้กับพี่ๆ ในขณะที่พี่ๆเล่นหิมะกันอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็น้องลิสอาจจะติดงานอยู่ เลยไม่สามารถลงมาเล่นหิมะหรือว่าอัพรูปได้ หรือไม่ก็น้องอาจจะกำลังให้อาหารเจ้าเหมียวน้อยอยู่นะคะ เพราะว่าลูกๆทั้ง 4 คนอาจจะหิวแล้วก็งอนได้นะ ถ้าเกิดว่าน้องลิสให้อาหารช้าไป ก็เป็นว่ายังไงตอนนี้ก็แฟนๆก็ได้แต่คาดเดานะคะ กันไปต่างๆนานา ว่าแบบเอ๊ะน้องติดอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็รอคอยกันไปเรื่อยๆ แต่ยังไงก็อยากจะบอกน้องลิสนะคะ ว่าพวกเรายังรอน้องอัพภาพทาง IG อยู่นะลูก มามะ มาอัปเดตภาพให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันสักหน่อยนะ